ครับรุ่นนี้ B00113C นะครับเป็นกระเป๋าเป้ที่เหมาะมากสำหรับการใช้ไปทำงานของผู้ชายนะครับโอเค มาดูรายละเอียดกันนะครับ มีทั้งหมด 3 สี สีดำสีเทา สีน้ำเงิน ขออนุญาตรีวิวสีเทาสีดำแล้วกันนะครับตัวผ้าเนี่ยจะเป็นผ้า 1800D นะครับมีความหนาค่อนข้างมาก ด้านหน้ามีช่องซิป 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ช่องนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นช่องเก็บความชื้นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะใส่ปากกาอะไรได้หมดเลย แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็คือจะมีช่องซิปอีก 1 ช่องนะครับ สามารถที่จะใส่ของได้แบบนี้ แล้วก็ช่องซิปหลักของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะใส่แล็ปท็อปขนาด 15.6 นิ้วได้ บุโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีช่องตะข่ายต่างๆนานารวมถึงสาย USB นะครับที่เราสามารถที่จะต่อมาใช้งานกับรูด้านนอกได้ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นช่องใส่ร่มใส่ขวดน้ำนะครับ มีฝั่งละช่องแบบนี้นะครับ หูหิ้วนะครับเป็นหนังนะครับบุด้วยฟองน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหูหิ้วผ้าอีกทีหนึ่งนะครับ สายสะพายสองสายสามารถปรับความยาวได้นะครับ มีสายคาดหน้าอกนะครับ ด้านหลังมีการบุฟองน้ำนะครับช่วย support การสะพาย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีสายรัดคันชักกระเป๋าเดินทางให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ B00113C นะครับเหมาะมากๆสำหรับการใช้ไปทำงานนะครับสำหรับคุณผู้ชาย ใครสนใจนะครับสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้ามุมด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ